สวัสดีค่ะชาวราศีธนู วันนี้แม่หมอจะมาดูดวงประจำเดือนเมษายน 2568 ให้กับชาวราศีธนูนะคะ เป็นเรื่องการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรักประจำเดือนเมษายน 2568 ซึ่งเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันแม่หมอจะบอกว่าในช่องของ YouTube ตรวจดวงรู้ทันดวงนั้นนะคะ Gmail ของแม่หมอถูกแอคไปนะคะ ซึ่งมีช่องYouTube อยู่ 2 ช่อง ไม่สามารถอัปโหลดในช่องของYouTube ในตรวจดวงรู้ทันดวงได้แล้วนะคะแม่หมอก็เลยมาอัปโหลดลงในช่องของบัวลักษณ์159 แทนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงซึ่งเดือนเมษายนนี้เป็นวันปีใหม่สงกรานต์วันที่ 13 แล้วก็เป็นวันครอบครัวที่ 14 แล้วก็เป็นการเปลี่ยน พุทธศักราชเป็นปีใหม่ไทยนะคะเป็นปีใหม่ไทยก็เป็นเรื่องราวของการชาวที่ราศีธนูอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในบางสิ่งบางอย่างนะคะ เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมนั้นจะมีดาวย้ายทั้งหมด 3 ดวงด้วยกันนะคะซึ่งเป็นดาวใหญ่ๆดาวตรีเทพทั้งนั้นเช่นดาวพระเสาร์ดาวพระฤหัสบดีและดาวราหูนะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนชาวราศีธนูนะคะในช่วงจังหวะนี้นะคะ เป็นต้นไปชีวิตของปี 2568 จะมีการเปลี่ยนแปลงเราจะดูกันนะคะว่าเปลี่ยนแปลงเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ บางคนบางท่านนั้นอาจจะมีเรื่องการจบลงในสิ่งบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ว่า มันไม่ถูกใจมันทนมานานมันอะไรที่มันอึดอัดอะไรที่มันไม่ดีนะคะคุณอาจจะจบลงในช่วงนี้นะคะแล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีๆที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองด้วยนะคะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆเรื่องอาจจะเป็นเรื่องการงานอาจจะเป็นเรื่องของความรักอาจจะเป็นเรื่องของอะไรต่างๆมากมายนะคะก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวคุณเองนะคะถ้าคุณยอมเปลี่ยนนะคะสิ่งดีๆมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะแต่อย่างไรก็ตามก็ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนิดนึงในช่วงเดือนเมษายนนี้นะคะเพราะว่าบางครั้งไปเล่น เทศกาลสงกรานต์อาจจะมีเรื่องราวของการที่ระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุบางทีเดินทางไปพบญาติพี่น้องนะคะหรือเล่นกันแบบสนุกสนานจนลืมถึงอันตรายไปก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะชาวราศีธนูในบางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องของการทะเลาะวิวาทเรื่องของการแข่งขันกันนะคะในเรื่องของการงานก็เป็นไปได้นะคะมีการแย่งชิงกันมีการทะเลาะวิวาทกันมีการที่ไม่ คือขัดใจกันหรือช่วงชิงกันในเรื่องของธุรกิจที่ทำมานั้นมันคล้ายๆกันมันเหมือนกันก็ต้องใช้แบบ ลดเหล็กแจกแถมใช้โปรโมชั่นเข้ามาเสริมในการที่จะทำธุรกิจของตัวเองนะคะมีการแข่งขันกันอย่างสูงมากเลยนะคะชาวลัคนาราศีหรือราศีธนูนะคะก็เป็นไปในช่วงจังหวะนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ สำหรับชาวราศีธนูบางคนบางท่านนั้นในเรื่องของความรักยังไม่เติมเต็มนะคะยังขาดไปอีกถ้วยหนึ่งมีข้าวมีเก้าผิดหรอมี9ถ้วยแต่คุณนั้นก็ยังไม่เต็มอิ่มนะคะคุณยังไม่เพียงพอยังไม่เต็ม10คุณยังต้องการไขว่คว้าหาอีกนะคะคุณอาจจะเป็นรักซ้อนซ่อนรักก็ได้หรือหญิงรักหญิงชายรักชายหรืออาจจะเป็นลักษณะของการที่มีเมียน้อยมีเมียเก็บมีกิ๊กอะไรแบบนี้คุณเป็นเจ้าคนเจ้าชู้หน่อยๆเพลย์บอยนิดๆนะคะเป็นคนที่ยังไม่เติมเต็มในเรื่องของความรักอาจจะต้องการความรักเพิ่มนะจะมีเมียเก็บเมียน้อยซุกซ่อนไว้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะซึ่งคุณก็รู้อยู่ทั้งรู้นะคะว่าบางครั้งบางคราวปัญหาต่างๆมัน คือมันไม่สามารถแก้ไขได้ทันท่วงทีนะคะมันต้องใช้เวลาในการที่แก้ไขเยียวยาบางสิ่งบางอย่างอย่างเช่นเรื่องของการงานที่คุณทำอยู่นะคะมันบางทีเราไม่สามารถที่จะ ลาออกโดยฉับพลันก็ได้นะคะเราต้องคลี่คลายหรือเราต้องทำงานของเราให้แล้วเสร็จก่อนที่เรารับผิดชอบเราถึงจะลาออกได้มีปัญหาบางอย่างเข้ามามันบางทีมันไม่สามารถแก้ไขในทันทีทันใดได้บางสิ่งมันต้องใช้ระยะเวลาเหมือนบางคนนั้นก็รู้อยู่ว่าเป็นเรื่องของการที่เป็นความรักรักคนที่เขามีเจ้าของอยู่แล้วรู้ทั้งรู้แต่ไม่รู้จะทำยังไงในเมื่อรักไปแล้วออกจาก safe zone ตรงนั้นจบจากตรงนั้นแล้วก็มาใช้พื้นที่ส่วนตัวอยู่กับตัวเองคิดพินิจพิจารณานะคะใช้เวลาในการที่จะเยียวยารักษาแผลหัวใจของตัวเองนะคะนั่นก็เป็นเรื่องราวของชาวราศีธนูบางคนบางท่านเท่านั้นนะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของการตัดสินใจนั้นก็เป็นคนที่มีความตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวนะคะในเมื่อรู้แล้วในเมื่อรู้ว่ามันเป็นสิ่งไม่ดีมันเป็นสิ่งที่ คือประมาณว่ามันมีปัญหาคุณก็ต้องตัดสินใจให้มันแบบประมาณว่าเชื่อมั่นในตัวเองนะคะมีความกล้ามีความเป็นผู้นำต้องตัดสินใจแก้ปัญหาด้วยตัวของตัวเองนะคะอย่าให้ปัญหานี้มันเรื้อรังเพราะฉะนั้นก็ต้องรีบตัดสินใจนะคะมีลักษณะของความเป็นผู้นำกล้าหาญและก็เด็ดเดี่ยวนะคะชาวราศีธนู ในเรื่องของความรักที่ดีๆก็มีคนชาวราศีธาตุน้ำอาจจะเป็นกรกฎพิจิกมีนก็ได้ด้วยนะคะเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณหรืออาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมก็ได้ด้วยเข้ามาหยิบยื่นความรักให้กับคุณนะคะหรือตัวของคุณเองก็เป็นไปได้นะคะที่อาจจะหยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งที่คุณพึงพอใจที่คุณชอบมานานแล้วที่คุณ อยากจะบอกรักเขานะคะนั่นก็เป็นโอกาสของคุณก็เป็นไปได้ที่คุณเพิ่งจะเริ่มต้นในเรื่องของความรักสำหรับคนบางคนนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของการงานนั้นนะคะคุณรู้สึกว่างานของคุณนั้นมันเป็นงานที่เยอะมากที่เครียดมันซีเรียสมันเป็นงานที่หนักหน่วงมันเป็นงานที่คือประมาณว่ารู้สึกว่าเบื่อหน่ายเหลือเกินแล้วกับงานนี้มันมากมันต้องใช้ แบบ คือมันอาจจะรับผิดชอบงานหลายอย่างพร้อมๆกันนะคะคือคนคนเดียวมันบางทีความที่ต้องรับผิดชอบหลายอย่างหลายงานเข้ามาในเวลาเดียวกันทำให้มันเครียดทำให้มันซีเรียสทำให้เบื่อหน่ายไม่อยากจะอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะลาออกจากงานอยากจะ คือประมาณว่าอยากจะไปหางานใหม่ทำอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับบางคนบางท่านนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนบางท่านที่จบจากเรื่องราวที่ไม่ดีแล้วก็จะได้เจอเรื่องราวที่ดีนะคะจะได้มีความรักที่จริงจังจริงใจเข้ามาสู่ชีวิตนะคะจะเป็นคนที่อาจจะเป็นคู่แท้ของคุณสำหรับคนโสดนะคะเรื่องราวต่างๆก็อาจจะได้พบเจอและก็ได้แต่งงานกันในช่วงของปีนี้ปี 2568 ก็เป็นไปได้ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในช่วงของเดี๋ยวเดือนพฤษภาคมจะมีดาวย้ายคณะ คือประมาณว่าในช่วงจังหวะนี้นะคะที่คุณตัดสินใจไปนะคะคุณสามารถที่จะแก้ไขปัญหานั้นได้สำเร็จผลนะคะคุณทำแล้วคุณตัดสินใจแล้วคุณจบแล้วคุณไม่เอาแล้วสิ่งที่มันไม่ดีคุณตัดสินใจเลือกทางที่ดีทางใหม่ทางที่มันโอเคทางที่มันดีต่อใจของคุณแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นปัญหาอุปสรรคใดๆคุณก็สามารถที่แก้ไขปัญหาของคุณให้ลุล่วงสำเร็จผลไปได้แล้วก็สู่ชัยชนะมาสู่ตัวคุณนะคะนั่นก็ขอให้ชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีในปีใหม่ 2568 นะคะปีใหม่ไทยสงกรานต์นะคะสวัสดีค่ะ